สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สกร.ชวนเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ท่องโลกการเรียนรู้เสมือนจริงด้วยเมตาเวิร์สที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาและฝึกอาชีพระยะสั้นฟรีค่ะ ว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญาชุน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวว่า การจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ กระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้นภายใต้แนวคิด เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โดยดำเนินการประสานขอความร่วมมือจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆ และภาคเอกชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมฉลองงานวันเด็กพร้อมกันในวันที่ 13 มกราคม 2567 และในส่วนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ อาทิกิจกรรมท่องโลกการเรียนรู้เสมือนจริงด้วยเมตาเวิร์ส โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาฟรี สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษา 300,000 คนตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงกุมภาพันธ์ 2567 กิจกรรมฝึกอาชีพระยะสั้นโดยสกร.อำเภอและสกร.เขต จำนวน 928 แห่งแก่เด็กและเยาวชนฟรี เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่สนใจได้เรียนรู้ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้ครอบครัว กิจกรรมสกร.ทุกจังหวัดส่งความสุขให้น้อง ประจำปี พ.ศ. 2567 ภายใต้โครงการศึกษาธิการส่งความสุข โดยจัดคาราวานมอบของขวัญบริจาคให้แก่เด็กด้อยโอกาส 77 จังหวัด จังหวัดละ 20,000 คน และกิจกรรมฉลองครบรอบ 60 ปี เด็กเยาวชน ชมท้องฟ้าจำลองฟรี 4 วัน ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 มกราคมนี้ค่ะ
สกลได้เตรียมไว้ 5 กิจกรรมนะครับทั่วประเทศก็คือกิจกรรมที่1เนี่ยเป็นกิจกรรม เปิดโลกวิทยาศาสตร์ท่องโลกวิทยาศาสตร์เสมือนจริงนะครับโดย Metaverse ก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์ทั่วประเทศเนี่ยจะเปิดโอกาสจะเปิดให้ชมฟรีเลยนะครับโดยเฉพาะท้องฟ้าจำลองเอกมัยเป็นต้นไป ทีนี้ในเมตาเวิร์สเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเหล่านี้นะครับเด็กๆทุกท่านที่ จะมาท่อง ในศูนย์วิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ต้องมาก็ได้ แต่ว่าเข้าไปท่องในเหมือนเล่นเกมก็ได้นะกิจกรรมที่1นะฮะแล้วก็สำหรับศูนย์วิทยาศาสตร์ทั่วประเทศ 20 แห่งก็จะให้ฟรีเช่นเดียวกันสำหรับกิจกรรมที่ 2 เป็นการฝึก อาชีพของสกลอำเภอทั่วประเทศเลยทั้ง 900 กว่าอำเภอเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอยู่แล้วในสกลอำเภอนั้นๆนะฮะเราทั่วประเทศเราจัดเต็มพื้นที่อยู่แล้ว แต่กิจกรรมพิเศษก็คือถ้ามาเที่ยวแล้วเนี่ยสามารถที่จะ มาศึกษามาเที่ยวมารับของขวัญแล้วได้อาชีพติดกลับไปด้วยนะครับเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับเช่น อย่างเช่นตัวอุบลราชธานีจะมีการทำปลาร้าเลยสมมติว่านะเด็กไปต่อยอดที่จะเป็นเศรษฐีได้เลยสามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้นะครับและกิจกรรมที่3ก็คือกิจกรรมสกลส่งความสุข นะครับภายใต้โครงการศึกษาส่งความสุขซึ่งท่านรัฐมนตรีก็จะไปแจกของขวัญด้วยอันนี้จะเป็นจุดจัดกิจกรรมทั่วประเทศที่ทางสกลจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย จะไปแจกของขวัญให้กับเด็กตามป่าตามดอยตามชายขอบเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้กับทาง เด็กๆที่อยู่ตามชายขอบจังหวัดต่างๆนะครับที่มีความยากลำบากท่านรัฐมนตรีเองก็จะไปแจกของขวัญที่จังหวัดระนองครับ ในวันที่ 22 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเรื่องของฉลองครบรอบ 60 ปี ของท้องฟ้าจำลอง 4 วันนะครับอันนี้ท้องฟ้าจำลองเนี่ยตั้งแต่ วันที่ 9 ถึง 12 นะครับก็จะเปิดให้ชมฟรีทั้งหมดเลยท้องฟ้าจำลองที่เป็นท้องฟ้าจำลองแห่งแรกของประเทศไทยก็จะมีกิจกรรมในกิจกรรมของท้องฟ้าจำลองเอกมัยเนี่ยจะมีมากมายอยู่แล้วแต่ในท้องฟ้าจำลองเอกมัยปกติเราก็จะมีค่าธรรมเนียมบ้างในวันนั้นจะฟรีทั้งหมดแล้วก็มีกิจกรรมทดลองทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์นะครับทั่วประเทศจะเกิดขึ้นพร้อมกันในสกลของเราครับผมครับ